ไม่เอาเหรอ
ก็แค่โยนทิ้งระหว่างทาง ไป
ไป เจออะไร เจออะไรบอกด้วยนะยังเจอสัตว์เจอ
อะไรก็ได้ไม่เอาทากก็พอ
เอาปลิงไปแล้วกัน
โอ้ยแค่ทากยังกรีดปิงสลบเด้อบอกเลย
อยากเห็นสัตว์ อยากเห็นสัตว์อื่นๆอีก
รัฐการครับหันหน้ามาหากล้องไหมฮะ มาลุ้นกันนะครับว่าตอนนี้คุณรัฐการจะขึ้นมาได้จากกองโคลนหรือเปล่านะฮะ ณจุดจุดนี้นะครับ
ติดลมค่ะ
ถึงซัมที่สี่แล้วนะครับซัมซัมที่อะไรวะ
ทำก็แซ
ซัมก่อซางนะครับผม ซึ่งทางขึ้นแม่งมีแต่โคลนนะครับ <laughs> กูมาทำไมวะเนี่ย ขึ้นมานะครับ คุณรัฐการนะ ตอนนี้คุณรัฐการกำลังไต่ขึ้นมาครับกำลังขึ้นมาแล้วครับ และแทนที่กูจะลงไปช่วยพี่กูนะครับก็ยืนถ่ายวิดีโอ
มึงไม่ช่วยกูมึงถ่ายวิดีโอ
ในที่สุดคุณรัฐการก็ทำสำเร็จได้ได้ล้มล้มล้มแล้ว
ก็ขำก่อนแหละ
ขำก่อนแหละ
เย้ตอนนี้เราอยู่กันที่ซัมแฮกแล้วนะคะ แฮกแฮกแฮกค่ะ เหนื่อยค่ะเหลืออะไรอีกหลายซัมเลยนะคะที่ต้องไป เชียร์นุชไหวปะคะ
ยังไหวค่ะ
<laughs> มาค่ะลูก
ไหวค่ะ
ดูสภาพเต็นท์นะคะ สภาพเต็นท์เพราะว่าตรงนี้มันเป็น ที่ที่กางเต็นท์ใช่ไหมแต่พายุเข้านะคะ ดูนะคะ คุณสนุ
คนกลัวทากครับ
ครับ คุณกระทากสองพันยี่สิบนะคะ คุณบาสเห็นคุณบาสไหมคะ คุณบาสอยู่ตรงนั้นค่ะ นะคะ นี่คือสภาพ อือหืออันนี้คือทาง ทางที่เราเดินไป ที่มีแต่โคลน แล้วก็จะมีน้องทากเล็กๆน้อยๆอันนี้เหมือนทำ เอ็ม วี นะคะ คุณบาสยืนทำ เอ็ม วี อยู่ เป็นเพลงรักในสายลมหนาว ประมาณนี้ค่ะ สภาพที่พายุเข้านะคะ ก็ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่ง แต่ถ้าคนที่กลัวทากก็ไม่ควรจะมา เพราะน้องทากก็จะแบบเยอะมาก
ใช่ คนกลัวทากไม่ควรมา recommend เลย
<laughs> โอเคค่ะ ทุกคน ตอนนี้เราจะไปไหนแล้ว
หอพักภูหมุนเทียนครับ
ทำไมอะ
<laughs> กลัวทากครับ
เราจะไป
เราจะไปไหนเนี่ย
เราไม่ได้กลัวทาก
เราจะไปหลังแปครับ
เพราะว่ามันเป็นอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมคะ สภาพ
ยอด ยอดภู
อืม ยอดภูไม่เห็นค่ะ คือวิสัยทัศน์มันประมาณเท่าไหร่คะในการมอง
อ่า ประมาณห้าสิบเมตรครับ
ร้อยเมตร
อ้าว
ร้อยห้าสิบเมตร
อ่า
คือมันไม่มีอะไรเลยค่ะ มีแต่หมอก
คือตอนนี้นะครับ เราติดต่อทางอุทยานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่หลังแปนะครับ เราจะมีเฮลิคอปเตอร์มารับเรานะครับ ลงดอยนะฮะ
ไฮโซนะคะ
ฮะ เราติดต่อทางอุทยานแล้วนะครับ เดี๋ยวไปหลังแปปุ๊บจะมีเฮลิคอปเตอร์มารับพวกเรานะครับ
ดีค่ะ โอเคค่ะ เดินทางกันต่อนะคะ